มาเลย
มาเจมา
อะไรวะอะไรวะเออเดี๋ยวเรากูรอฟังเสียงมันแป๊บถ้ามันวิ่งเข้ามาเดี๋ยวสแกนให้แบบจังดับเลย
ได้หมดเว้ย
ใส่บี
เว้ยมีคลิป
เก๋
เฮ้ย B main มาจริง3 2
แกนเอามันบีสวย
นี่
มีแต่น่าจะโล
คือจอยมี
โมได้ว่ามันสโมกสโมกอย่าได้ปืนสโมกไปข้างหน้า เปิดไว้
ไม่อย่าดันได้ไหม
ใคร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 
ลาก่อน
สไปดรอปนะสไปดรอป
อย่าดันได้ไหมอย่าดันได้ไหมบอมดรอป
ลองมิดลองมิดลองมิดสโมกเข้ามา
ยังไงก็มามีจุดแล้วปะ
บอมดรอปบอมดรอป
โอดินเหรอไอ้เหี้ยเด็กเวร
เออโอดินดีไปสวยสวยสวย
ข้ามันดีไอ้เหี้ยเนี่ยกูไอ้สัตว์
ลิงมิลิงสวยมากทีมเรามาแล้วไง
เดี๋ยวตาหน้ามันโอดิน5 คน
Last round in the half.
เอาว่ะมีร้อยโซว่าเบอร์11ไอ้เจ๊
ไม่พอ
สุดยอดสุดยอด
Last round in the half
Last round in the match.
Last round in the